เสนอตอนวันนี้พ่อเฒ่ากับลูกเขย ในชุด ลูกเขยอยากได้ปืนพ่อเฒ่า ด้วยจำนวนเงิน 500 บาท มารับชมรับฟังนะครับว่าลูกเขยจะได้ปืนไหมครับ ตอนนี้แอ่วเอานะครับว่าให้ 500 หรือ 1,000 นะครับ เถียงกันแล้วครับผม พ่อเฒ่าหาน็อตบ่เห็นครับ มันว่าพ่อเฒ่าว่าบ่มีครับ ลูกเขยว่าหาอยากได้แฮงว่าซั่น ขอแหน่ พ่อเฒ่าหาอยู่ในกระเป๋าครับ มันแนมบ่เห็นว่าซั่น โอ้ย พ่อเฒ่ากับลูกเขยก็คือกันขนาดเลย ว่าแม่นแฝดครับ ว่าแม่นน้องชาย
คืออ้ายกับน้อง คือบ่พี่ หน้าคล้ายๆ กัน
สุดยอด